หรือหาด่วนเศษเหรียญแค่นี้ขายได้ 23,000 บาท ใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญชุดนี้ครับเป็นเหรียญที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ส่งไปรษณีย์มาขายผมนะแล้วรับเงินนะครับ 23,000 บาทเป็นเศษเหรียญที่วางอยู่ตามโต๊ะข้างๆบ้านของพี่เขาครับเนี่ยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับสวัสดีพี่ไพยนต์นะครับสวัสดีพี่สมคิดนะครับสวัสดีพี่มิตรนะฮะสวัสดีพี่แฮนฟรีนะครับสวัสดีเจ๊ก๊อฟเจ้าแม่เพชรบุรีนะครับสวัสดีนะฮะพี่รู้มากนะครับสวัสดีพี่ชันชัยสวัสดีทุกท่านสวัสดี FC เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อเพราะตอนนี้มีไลน์เข้ามาวัน 50,000 ไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับพี่น้องครับนี่มีคนบอกว่า หนูส่งแบงค์ทางไลน์ เห็นเปิดอ่านเฉยๆแต่ไม่ตอบใช่ครับถ้าเปิดอ่านเฉยๆแต่ไม่ตอบแสดงว่าของของพี่ยังไม่มีราคาครับผม อยากส่งรูปให้ดูต้องทำยังไงครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอเลยครับนี่ฮะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเหมือนเดิมนะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะ นี่ฮะขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนวันนี้มา late ไปนิดนึงนะครับเข้าห้องอัดสายนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอแชร์ก่อนจ้า แชร์แล้วแชร์แล้วสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทั้ง 1,400 ท่านครับ พี่ท่านนี้นะฮะได้ส่งเหรียญมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ครับ ได้ส่งเหรียญมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้เป็นเหรียญที่พี่เขาลือเจออยู่ที่ตู้โต๊ะข้างบ้านข้างเตียงที่หัวนอน พี่เขาได้ส่งรูปมาประเมินราคาแล้วรับเงินนะครับ 23,000 บาทใครอยากโชคดีนะครับรบกวนนะครับดูนะดูให้จบนะครับว่าพี่เขาส่งอะไรมาขายเดี๋ยวขออ่านจดหมายก่อนนะครับชื่อไลน์นะครับที่พี่เขาส่งมาใครที่ส่งเหรียญมาขายแล้วทำมาแบบนี้ถูกต้องนะครับมีชื่อไลน์มีชื่อผู้ส่งมีเบอร์โทรมีชื่อบัญชีแล้วก็มีข้อความรายละเอียดที่เราคุยกันทางไลน์นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับมาครับชื่อไลน์นะครับชื่อตุ้มนะครับชื่อผู้ส่งตุ๊ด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 เบอร์โทรนะครับ บัญชีโอนเงินธนาคารกสิกรไทยนะครับของที่ส่งมามีอะไรบ้างครับมีเหรียญ5บาท3เหรียญ มีเหรียญจีน4เหรียญเหรียญ10 บาท1เหรียญบวกของที่ส่งมา เหรียญเล็กๆอีก1เหรียญคุณแบงค์4เหรียญนี้พี่ขอ 23,000 บาท ฟังดีนะครับเหรียญชุดนี้ทั้ง9เหรียญพี่เขาขอ 23,000 บาทมีเหรียญอะไรบ้างครับใครอยากรู้มีคนอยากรู้แน่นอนเลยครับสวัสดี FC ทั้ง 1,600 ท่านนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ก่อนมาขอคนละไลค์คนละแชร์ก่อนครับมาครับนี่ฮะ หวังว่าเหรียญชุดนี้พี่คงจะชอบใจและพี่คงจะโอนเงินมาตามที่ตกลงนะคะขอบคุณค่ะแหม่โอนเงินแน่นอนครับเดี๋ยวจบไลฟ์นี้นะฮะผมจะรีบโอนเงินให้พี่ๆเลยครับสวัสดีทุกท่านนะฮะมาครับมาครับเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ท่านเนี้ยเขาส่งอะไรมาขายฟังดีๆนะครับพี่ท่านนี้เขาส่งอะไรมาขายแต่ก่อนอื่นนะฮะท่านใดบ้านใดนะครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับดูครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อนะครับหลักพันถึงหลักล้านต้องบอกนะครับหลักพันถึงหลักล้านอย่างเงี้ยสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นหมื่นกว่าบาท 15,000 20,000 10,000 บาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ลายใครมีนะครับพวกเครื่องกระเบื้องนะอยากจะขายลอง add ไลน์ ID เข้ามาได้นะนี่กาน้ำชาครับกาน้ำชาแบบนี้ผมก็รับซื้อนะแบบนี้นะครับถ้าสภาพสมบูรณ์เนี่ยใบละ 10,000 บาทแต่ถ้าไม่สมบูรณ์ใบหนึ่ง 2,000 3,000 4,000 ขึ้นอยู่กับสภาพนะนี่กาน้ำชาแบบนี้ครับนี่เทใส่ มาครับมาครับ สวัสดี FC ทั้ง 1,900 ท่านด้วยครับ นี่ฮะคุณแบงค์ เบญจภาคีถ้าไปถึงร้านแล้วของแท้รับไหมรับครับผมนะฮะมีพระเครื่องพระบูชานะครับลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้โอ้สวัสดีทั้ง 2,300 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านนะฮะนี่มาครับ มาครับนี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาส่งมาขายครับเดี๋ยวก่อนอื่นระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับอย่าลืมครับเพื่อนๆใครที่มีเหรียญทองคำพระทองคำครับ ท่านใดที่มีเหรียญทองคำกับพระทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะฮะอันนี้เป็นพระของหลวงพ่อโสธรรุ่น80 ปีกรมตำรวจนะครับเนื้อทองคำขัดเงาใครมีพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพกล่องครบใบครบเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะครับ 130,000 บาทฟังดีๆนะครับทางด้านซ้ายมือกล่องครบใบครบพิมพ์ใหญ่นะครับ 130,000 บาทรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและลงรับจำนำแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะผมก็ยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาดีแน่นอนนะครับบางเหรียญเกินทอง100เท่า200เท่า300เท่านะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้นะนี่ฮะเพื่อนๆแบงค์10ครับผมเห็นมีคนทำคลิปอีกแล้วว่าแบงค์10เนี่ยรับซื้อใบละ 5,000 บาทนี่ครับเพื่อนๆดูครับผมมีทีแล้วเป็นปึกๆขนาดนี้อย่าไปหลงเชื่อนะธนบัตรที่มีราคาใบละ 5,000 บาทเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนจะต้องเป็นธนบัตรที่ผิดปกติ นี่ครับใครมีธนบัตร10 บาทพระรูปทรงม้าแบบนี้นะฮะที่ไปดูตามคลิปมาว่าใบละ 5,000 บาท ไม่จริงนะครับ บอกทุกท่านนะว่าไม่จริงนะนี่ที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดาเป็นแหนบแบบนี้นะครับ1แหนบ 2,500 บาทนะครับ สภาพขาวถ้าเป็นลูกแบบนี้ลูกหนึ่ง26,000 27,000นะครับแต่ถ้าเป็นใบหนึ่งประมาณ 20 บาท แต่ถ้าเป็นแบงค์แปลกๆเนี่ยใบหนึ่ง5,000 10,000 20,000เป็นไปได้ครับนี่ครับสำหรับธนบัตร10 บาทเด้อมาครับมาครับสวัสดี FC ทุกท่านฮะ ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันยามเช้าครับผมมีคนถามว่าเมื่อวานได้คุณแบงค์ได้เอาธนบัตร20 บาทมาให้ดูแล้วก็มี FC ของผมหลายท่านไม่เข้าใจยังงงอยู่ว่าธนบัตร20 บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเมื่อวานน่ะมันผิดปกติตรงไหนดูครับนี่คือธนบัตร20 บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเมื่อวานเป็นธนบัตร20 บาทรัชกาลที่9แบบที่15ที่ผมประกาศรับซื้อใบละฟังดีๆนะครับใบละ 10,000 บาทแต่ไม่ใช่ทุกใบฟังดีๆนะครับแต่ไม่ใช่ทุกใบจะขายได้เมื่อวานมีพี่หลายๆท่านได้เดินทางมานำธนบัตร20 บาทรุ่นนี้แต่เป็นแบบธรรมดาฟังดีๆนะครับแต่เป็นแบบธรรมดานำมาขายผมบอกว่าผมรับซื้อแต่แบงค์ที่มันแปลกๆเท่านั้นแปลกยังไงครับดูนะย้ำนะครับทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะทางด้านล่างจะมีแถบ mint mark เพื่อนๆเห็นลูกโลกไหมลูกกลมๆไหมครับเนี่ยฮะโดยปกติทั่วไปธนบัตรทุกใบจะไม่มีสีตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือธนบัตรแบบปกติ ธนบัตรแบบปกติทั่วไปไม่มีสีด้านล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับลูกกลมๆตรงนี้นี่เขาเรียกเนี่ยภาษานักสะสมเขาจะเรียกว่า mint mark เพื่อนๆดูนะครับธนบัตรใบนี้ไม่มีลูกกลมๆแต่ใบนี้ครับเพื่อนๆดูฮะมีลูกกลมๆแล้วธนบัตรได้ตัดเคลื่อนไปที่ด้านบนเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวเลขเนี่ยเคลื่อนมาชิดเลยแล้วมีแถบสีลงมาอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้นะครับใครมีนะฮะ ผมยินดีรับซื้อนะครับ1ใบฟังดีๆนะครับ1ใบสภาพใหม่ 10,000 บาทครับใครมีนะครับลอง capture ไว้ดูเลยครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาเลยครับนี่ฮะพี่สมพงศ์บอกว่าดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่ามันผิดตรงไหนขอบพระคุณครับพี่สมพงศ์ครับแต่มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านไม่รู้ว่าแบบเนี้ยมันดูยังไงแล้วมัน เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะดูแค่ต้นคลิปครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ครับ capture เลยครับสวัสดี FC ทั้ง 2,400 ท่านนะครับนี่หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเนี่ยตามแผนที่เลยเพื่อนๆเนี่ยพระเครื่องผมก็รับเช่านะครับนี่ครับพระเครื่องอันนี้เป็นพระกุครับเป็นพระกุแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับนี่ครับพระกุพระเก่านะครับอันนี้เป็น นี่ครับนี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ แบบนี้นะฮะผมยินดีรับเช่านะครับ ให้ราคาทุกท่านยุติธรรมแน่นอนนะครับนี่ฮะนี่เหรียญแอปเปิลครับเหรียญแอปเปิลฮะแบบนี้นี่ยินดีรับเช่าเลยเด้อมาครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ใครมีนะครับ พระเครื่องนะครับ พระบูชานะครับ อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอนะ หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับ อยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ญาติตามแผนที่ตามหน้าจอเลยครับเพื่อนๆ สามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับ มาครับมาครับ เรามาดูนี่กันดีกว่า อุ้ยนี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาส่งมานะครับ ส่งมาขายนะ รับเงิน 23,000 บาทครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ นี่คือกองเหรียญที่พี่เขาส่งมาขาย เรามาดูอันดับแรกก่อนครับลำดับแรกที่พี่เขาส่งมาคืออะไร <coughs> นี่คือเหรียญ5บาทครับ นี่คือเหรียญ5บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อราคา1เหรียญฟังดีนะครับ1เหรียญสตาร์ทตั้งแต่350บาท ถึงเหรียญละ700บาท ฟังดีๆนะครับเหรียญ5บาท รุ่นนี้มีราคาแค่2ปี อย่างที่ผมเคยบอกไปคือปีอะไรครับเพื่อนๆคือปีอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย เหรียญ5บาทที่มีราคา2ปีคือปีอะไรครับ FC ครับ FC จ๋าช่วยบอกน้องหน่อยจ้า สวัสดี FC ทั้ง 2,900 ท่านนะครับ นี่ฮะมีคนตอบถูกแล้วเย้เหรียญ5บาทเหรียญนี้คือเหรียญ5บาทปีพศ 2546 ครับเหรียญ5บาทรัชกาลที่9มีราคาแค่2ปีคือปีพศ 2546 แบบนี้และปีพศ 2540 นอกเหนือจากนี้ไม่มีราคานะครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับนี่4046 4046 กันมาเต็มเลยใครที่ตอบผมมานะครับกราบขอบพระคุณจากใจนะครับที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับโหนี่มีคนรู้กันเต็มเลย มีคนรู้กันเต็มเลยนะครับ โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยพี่ดิวบอกว่าขอต้นไม้ครับหน้าร้านพี่ดิวแถวสะพานควายไม่น่าจะมีต้นไม้นะครับพี่ดิวครับ <laughs> ไปที่สุพรรณพี่ดิวต้นไม้เพียบเลยมีคนบอกว่า3536 3536ไม่ใช่นะครับดูนะย้ำนะครับใครที่มีเหรียญ5บาทนะครับรัชกาลที่9ดูแค่ตรงนี้นะฮะปีพศ 2540 และปี 2546 เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคานะครับรับแค่นี้นะ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ครับแบบนี้ขายได้ครับ1เหรียญ350ถึงเหรียญละฟังดีๆนะครับถึงเหรียญละ700เอ้ยถึงเหรียญละ700บาทนี่ครับนี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญที่แพงอีก1เหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญ10บาทครับเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างแบบธรรมดามาวางก่อนอันนี้เป็นเหรียญ10บาทครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีสภาพสวยผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 10,000 บาท พี่ท่านนี้เขามีครับ แล้วเขาได้ส่งมาขาย เพื่อนๆดูนะครับ ค่อยๆตั้งใจดูนะ ใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับ หยิบขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเป็นแบบขัดเงาแบบนี้ เขียนว่างานปีต้นไม้แห่งชาติเพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้ามีเป็นแบบธรรมดา สตาร์ทที่ 1,000 บาท แต่ถ้าเกิดมีแบบขัดเงาแบบนี้ สตาร์ทที่สภาพสวยเนี่ย 10,000 บาทครับ ใครมีเหรียญขัดเงานะครับ อย่าไปเปิดแบบที่ผมเปิดนะ อย่าไปหยิบ อย่าไปจับเหรียญโดยเด็ดขาดนะครับ ฟังดีๆนะ อย่าไปหยิบ อย่าไปจับเหรียญโดยเด็ดขาด เพราะท่านอาจจะทำให้เหรียญเสียหายได้นะครับนี่ฮะ จาก10,000อาจจะลดเหลือ 5,000 นะ ถ้าท่านไปจับโดนเนื้อเหรียญนะครับ ดูนะ ใครที่มีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้าเป็นแบบขัดเงา ผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ10,000 ทางด้านซ้ายมือ1เหรียญนะครับ1เหรียญ1,100 1,000 ถึง 1,100 นะครับ ใครมีนะครับ ยินดีรับซื้อนะเดี๋ยวผมจะวางให้ทุกท่านแคปนะครับ capture ครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับนี่ฮะ ตอนนี้เมียผมหาเป็นประจำเพราะค้าขายไปดูไปนางบอกจะหาจนเจอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่เอกพี่โพคินนะครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ อันนี้หายากแล้วขายได้จริงครับ ใคร capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใคร capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเหรียญ10 บาทแลก 10,000 บาท ฟังดีๆนะ เหรียญ10 บาทแลก 10,000 บาทครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ มาครับมาครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงนะ มารับเงินสดเลยนะครับ 10,000 บาทเหรียญละนะมาครับลำดับต่อไปครับลำดับต่อไปที่พี่เขาส่งมาครับ เป็นเหรียญจีนที่ผมแหกปากเปล่าๆว่าผมรับซื้อเหรียญจีนครับ พี่เขาได้ส่ง4เหรียญนี้มาครับ รับเงินฟังดีๆนะครับ รับเงิน10,000 กว่าบาท จากเหรียญจีน4เหรียญครับเพื่อนๆดูนะ จากเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศ4เหรียญใครมีเหรียญไม้เท้าแบบนี้นะครับ กับเหรียญหยวนซื้อไข่แบบนี้ อย่านำไปขัดแบบพี่ท่านนี้นะ เพราะพี่ท่านนี้นะครับนำเหรียญนี้เขาบอกว่าเหรียญเนี้ยมันสกปรกมากเลยคุณแบงค์พี่ก็เลยนำเหรียญไปขัด ผมบอกให้นะครับทำให้ราคาของเหรียญเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะฮะใครที่มีเหรียญพวกนี้นะครับ เก็บไว้แบบสภาพเดิมๆนะครับ มีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอนะนี่ฮะเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้นะครับ รับเงิน 23,000 บาทเพื่อนๆนี่ครับสำหรับเหรียญจีนครับ capture ไว้เลยครับ ใครมีเหรียญพวกนี้ ผมรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนครับ capture ครับ capture ครับ นี่ก็คือเหรียญชุดนี้ที่พี่เขาส่งมาขายแล้วรับเงินครับ 23,000 บาท เป็นไงครับเพื่อนๆกับเศษเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าบางครั้งอาจจะเป็นเศษเหรียญเปลี่ยนชีวิตได้นะครับ ใครมีนะครับ ลองรื้อลองค้นตามโต๊ะตามตู้ตามเตียงหรือที่อยู่ตามขันตามใต้ตู้อะไรพวกเนี้ยลองดูครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคา ผมจะตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคา กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อเพราะมีไลน์เข้ามาวันหนึ่งเกิน 50,000 ไลน์ไปแล้ว มันดูไม่ทันจริงๆครับพี่น้องครับสวัสดีทั้ง 2,400 ท่านนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันยามเช้านะครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 2,700 ท่านไปก่อน พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ